ก็ เริ่มต้นเดินทางวันที่สามนะครับ กลับบ้านจาก ISAN สองพันยี่สิบสี่ครับเป็นวันสุดท้ายแล้วครับตอนนี้เวลาหกโมงสิบสามนะครับ ก็ ช้ากว่าตอนแรกว่าจะออกประมาณหกโมงนะครับตื่นมาตั้งแต่ตีห้านะครับ ก็ช้ากว่าที่ตั้งใจไว้ประมาณ สิบห้านาทีนะครับสิบสามนาที ก็จัดหนักนะครับเมื่อวานกินเยอะไปหน่อย ก็ ท้องไม่ได้เสียนะครับแต่ว่า ขี้ไปสองรอบนะครับ ตอนแรกว่าจะออกมาแล้วนะครับตอน ตีห้าสี่สิบนะครับแต่ว่าตังหงิดตังหงิดนะครับว่าอาจจะยังไม่สุดก็เลยไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สบายตัวนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราไป จอดเติมน้ำที่เซเว่นตรงก่อนออกชุมแพ หนึ่งรอบนะครับเมื่อวาน ซื้อแต่เบียร์นะครับลืมซื้อน้ำ เพราะขี้เกียจออกไปอีกรอบหนึ่ง ก็ค่อยมาเติม เช้านี้นะครับ ความตั้งใจของวันนี้นะครับก็ หลบแดดหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะออกเร็ว ออกเร็วกว่าเดิมหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ปกติออกเจ็ดโมง เพื่อที่จะนอนได้เต็มอิ่มนะครับ ก็วันนี้เปลี่ยนมาออก หกโมงนะครับเร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมง ก็หวังว่าจะไม่โดนแดดเผา มากมายแล้วก็วันนี้เราจะ เร่งความเร็วกันเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ recovery มาสองวันก็น่าจะดีขึ้นเยอะ ถ้าไม่งั้นก็นอนนะครับไม่ควรปั่นแล้ว ควรนอนอยู่บ้านนะครับ วันนี้ก็เมมหมดด้วยนะครับ เหลือเวลาฝอยอีก สามสิบเจ็ดนาทีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่พูดน้อยนะครับพูดน้อยต่อยหนัก แต่ว่าไม่มีอะไรให้หนักเท่าไหร่นะครับ ก็คาดการณ์ เอ วี นะครับ เอาเป็นยี่สิบแปดแล้วกันนะครับ ยี่สิบแปดก็หนักอยู่นะครับเอายี่สิบหกแล้วกันครับ เอายี่สิบหกนะครับ safe safe เดี๋ยวหน้าแตก เดี๋ยวจะหน้าแตกนะครับกลับมาถิ่นถิ่นเมืองเลยนะครับ เขาเยอะนะครับ เรามีข้ออ้างแล้วหนึ่งนะครับเขาเยอะนะครับ เนินเยอะนะครับ ก็ได้ข้ออ้างแล้วนะครับอ้างแต่ก่อนเริ่มเลยครับ ก็เดี๋ยวเราทำ ทำเวลาช่วงนี้ไว้นะครับ หมามาครับอืมัน jump scare นะครับ ยังกระดูหนังผี มันออกมาจากหลังรถนะครับ ก็อุณหภูมิตอนนี้ยี่สิบสี่นะครับ เมื่อคืนเปิดแอร์ไว้ยี่สิบห้า เปิดทำไมก็ไม่รู้นะครับ อุณหภูมิข้างนอกเย็นกว่าอีก ก็ระยะวันนี้ก็ระยะทำการนะครับ ร้อยประมาณร้อยยี่สิบแปดกิโล ก็ถ้า เอ วี ไม่ได้ยี่สิบหกนะครับก็จะ ไปเข้าแอป Garmin Connect นะครับแล้วก็ตัดหัวตัดท้ายออก แค่นี้ก็ได้แล้วครับยี่สิบหก ใสๆนะครับ นี่ครับเราก็อ้างไปเรื่อยครับติดไฟแดงนะครับ ไฟแดง เอ วี เลยไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวจะพูดมากครับเดี๋ยวไม่หมด ไปแล้วครับ ก็เติมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เซเว่นปตท ชุมแพนะครับ ออกมาจากชุมแพได้หกโลนะครับ หกจุดห้า กิโล ตอนนี้หกโมงสามสิบเจ็ดนะครับ เราไปกันต่อเลยนะครับ วันนี้เราพูดน้อยต่อยหนักนะครับ <laughs> ไม่รู้จะหนักไปได้สักกี่น้ำนะครับ พอเดี๋ยวหมดแรงก็เดี๋ยวมาสมสาร เปิดกล้องคุยนะครับ โอเคครับไปกันเลยครับ ก็ตอนนี้นะครับ เจ็ดโมงห้าสิบห้าเราออกมาแล้วหนึ่งชั่วโมงสามสิบสองนาทีนะครับผ่านจุดสูงสุดของผานกเขากำลังไหลลงนะครับ อุณหภูมิตอนนี้สามสิบเอ็ด ระยะได้สี่สิบสามกิโลเมตรเดี๋ยวเราจะพักที่ผานกเขานะครับน่าจะกินข้าวเอ้ยแปดโมงน่าจะเซเว่นแล้วนะครับ เซเว่นปตทฉี่แล้วก็ออกที่ออกนะครับ เอ พี ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ ก็มาได้สวยนะครับเราพักไปหนึ่งทีนะครับประมาณสิบห้านาทีนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ ส่วนหัวเอ่อส่วน challenge ใหม่นะครับเราจะเกาะกันที่โซนสองนะครับโซนสอง power นะครับ ก็ จะยืนวัตต์ที่ประมาณนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วกันครับ ก็จะอยู่ที่โซนสองช่วงต้นนะครับแต่ว่า บางทีก็เม่อๆบ้างนะครับ ช่วงลงเนินก็หลุดบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าถึง จุดหมายเนี่ยจะอยู่โซนสองสักกี่นาทีนะครับ ก็ส่วนหัวใจก็ตามตามมีตามเกิดนะครับ ก็ยังไม่ซีเรียสมากนะครับ ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ ก็ ก็ปล่อยไปก่อนนะครับหัวใจ โอเคครับเดี๋ยวเรา จอดพักนะครับก็ข้ามสะพานไปก็น่าถึงปตทเลย ก็จอดพักกันหนึ่ง step ก็ช่วง จากปตทชุมแพออกมาได้ชั่วโมงสิบแปดนะครับ ก็เราก็ มาเร็วจีนะครับ ถือว่าเร็วสำหรับการ แบกของพลุงพลังนะครับ ตูดก็ใส่ไปใส่มานะครับ ไอกระเป๋านี่นะครับ ก็หนักใช้ได้ คลิปหน้าก็ เดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับว่าจะเป็น ออกกระเป๋าใบไหนนะครับ ก็ กระเป๋าไม่ซ้ำจำไม่ได้ โอเคครับ คลิปนี้เราจะพูดน้อยนะครับเพราะว่า เราโอ้โห ปั่นค่อนข้างหนักมั้งนะครับโซนสองก็คือหนักแล้วนะครับ ใครบอกโซนสองเบานะครับ ก็กระเป๋าของเขาแล้วครับ <laughs> เรามันไม่เบานะครับ โซนสองก็ เอาเรี่ยงอยู่นะเอาเรี่ยง โอเคครับเดี๋ยวเมมหมดอีกสามสิบนาทีนะครับเราจะ พูดน้อยๆนะครับคลิปนี้ วันนี้นะครับเพราะว่า เมมหมดแล้วนะครับ โหลดใส่มือถือก็เต็มแล้ว เต็มทุกอย่างนะครับ แต่ว่าก็จะถึงบ้านแล้วนะครับ วันสุดท้ายของการเดินทางนะครับ ไม่รู้จะได้ตัดชาติไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังตัดไม่เป็นนะครับที่ <laughs> ยังตัดต่อวิดีโอไม่เป็นนะครับ ถอยมาตั้งเยอะนะครับตัดไม่เป็น ชิบหาย มีคนแบบนี้อยู่บนโลกนะครับ ก็ ถ้าวิดีโอนี้ออกไปนะครับแสดงว่าตัดเป็นแล้วนะครับ อาจจะตัดต่อตัดต่อนะครับ ตัดต่ออย่างเดียวนะครับ เอฟเอฟเฟกไม่ต้องใส่ เราตัดต่อตัดต่อนะครับตัดแล้วก็ต่อตัดแล้วก็ต่อนะครับ โอเคครับ เจอกันครับ ก็ ออกจากปตทนะครับ ผานกเขา ตอนนี้เวลา แปดโมงสิบสามนะครับใช้เวลาไปประมาณแปดนาทีนะครับ ก็ เข้าห้องน้ำไปฉี่นะครับแล้วก็ เติม ครีมกันแดดนะครับ ไปซื้อครีมกันแดดมาใหม่นะครับหมดแล้ว แล้วก็ได้พายมะม่วง กับชาเขียวมากินนะครับ ก็เหน็บมานะครับมากินบนรถนะครับเราทำเวลานะครับวันนี้ วันนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับ อีก section หนึ่งนะครับก็ อาจจะไปถึง ดูก่อนนะว่าจะถึงหนองหินหรือเปล่า ถ้าถึงหนองหินก็ไปแวะปตทนะครับด่วนจีเหมือนเดิม หรือไม่ก็ อาจจะตายแดดอยู่ ภูกระดึงก็ใกล้ภูกระดึงถึงแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็น ถ้าไม่งั้นก็ระหว่างทางนะครับ ภูกระดึงหนองหิน โอเคครับไปกันต่อเลยครับ ก็ ออกมาจากโอ้ลม ออกมาจากปตท ผานกเขานะครับ หนึ่งชั่วโมงสิบเอ็ดนาที ระยะสามสิบสามกิโลเมตรนะครับตอนนี้เราถึง สามแยกหนองหินแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปพัก ที่ปตท หนองหินนะครับ ก็อาจจะกินไอติมแล้วก็ พักนานหน่อยนะครับเพราะว่าลมมาแล้วนะครับ บ้านเกิดเรานะครับ บ้านเกิดเมืองนอนนะครับต้อนรับ ลมพัดหัวโยกนะครับ ก็โชคดีที่ทริป อีสานนะครับ เจอลมแค่สองวันนะครับ ก็คือวันไป วันไปก็คือแถวนี้นะครับแล้วก็วันกลับ วันกลับก็แถวนี้นะครับ <laughs> ตลอด สองพัน โลก็ไม่ค่อยเจอลมนะครับเจอตรงชัยภูมินิดหน่อยนะครับ ออกจากเกษตรสมบูรณ์ไป เจอลมพัดนิดหน่อยนะครับแต่ว่า ก็ไม่หัวโยกนะครับ เท่าการ ต้อนรับกลับบ้านนะครับแล้วก็ส่งเรานะครับ ก็ถ้าเจอลม แบบนี้ตลอดทางนะครับ ก็ตายห่านะครับ ตายห่าแน่นอนนะครับอีสานสองพันยี่สิบสี่นะครับไม่น่ารอดนะครับ ตอนนี้ก็ ปั่นมาแล้วสองชั่วโมงห้าสิบสี่นะครับ ถ้ารวมเวลาพักก็สามชั่วโมงสิบห้านะครับพักไป โอ้พักน้อยมากนะครับ พักไปไม่ถึงยี่สิบนาที อุณหภูมิตอนนี้สามสิบสี่นะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เอ วี เราได้อยู่ที่ยี่สิบแปดนะครับ สมใจหวังนะครับ ก็ ไม่รู้จะดับตอนไหนนะเครื่อง เราตั้งเป้าไว้ยี่สิบแปดไม่ได้ก็ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกก็ถ้าไม่ได้อีกก็เท่าเดิมนะครับยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าต้องได้นะครับ ถ้ายี่สิบห้าไม่ได้ก็ เลิกปั่นครับ ขายรถทิ้งนะครับ แต่ว่าไม่มีใครซื้อนะครับก็เลยต้องปั่นต่อ ระยะทางตอนนี้แปดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ อีกสี่สิบโล เราก็จะไปพักที่ วังพุงอีกทีนะครับยี่สิบสามโล ก็เน้นพักบ่อยนะครับ เพราะว่าเราหวดหนักนี่หนักตรงไหนนะครับโซนสอง ก็พยายามเลี้ยง power ให้อยู่โซนสองนะครับก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ตามยถากรรมนะครับ ก็มีทำทางนะครับช่วง จาก ผานกเขามา หนองหินนะเพิ่งเปิดทำทางนะครับก็ ทุลักทุเลอีสปอร์ตพอสมควร แต่เราก็ผ่านมาแล้วครับช่างหัวมันนะครับ ก็ เป็นเรื่องปกตินะครับ การทำถนน ก็ ต่อไปนี้ทางน่าจะดีแล้วนะครับยังทำไม่เสร็จน่าจะเหลือเกาะกลางแต่ว่า ตรงลาดยางตรงทางหลักที่ทำทำเสร็จแล้ว ก็ แต่ปัญหาหลักของเราตอนนี้คือลมนะครับแล้วก็ อาจจะมีแดด แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็จะถึงบ้านแล้ว ก็พูดอะไรก็ได้นะครับ โมได้เจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ โอเคครับเนี่ยปตทพอดีนะครับพูดเยอะนะครับเมมเมมเต็มนะครับเหลือ อีกเวลาอีกไม่มากนะครับให้การฝอย ก็ ออกเดินทางต่อแล้วนะครับ ก็ กะว่านั่งกินไอติมชิวๆนะครับ เดี๋ยวมีคนมาสูบบุหรี่ใส่นะครับ ก็รีบออกมาดีกว่า ออกมากินไอติมบนรถก็ได้ ก็ได้ แคนตาลูปนะครับห้อยมาด้วยนะครับ แคนตาลูปนะครับหวานฉ่ำมาก ก็เดี๋ยวเรา เข้าไปกันต่อที่บางสะพุงนะครับป้ายต่อไป จอดแดกจอดแดกนะครับ ก็เหลืออีก ระยะทางทั้งหมดนะครับเหลืออีก ประมาณนะครับสี่สิบ สี่สิบกิโลนะครับ ไปวังสะพุงยี่สิบสามนะแล้วก็กลับเมืองเลยอีกยี่สิบ เหลือประมาณสี่สิบโลนะครับแต่ว่ายิงจริงยิงไม้เดียวได้นะครับแต่ว่าเราจะจอด เพราะว่าเราจะ เราจะจอดนะครับไม่รู้เหมือนกัน จอดทำไมก็ไม่รู้นะครับ หรือเราจะยิงเลย ไม่เอานะครับจอดดีกว่าครับ เราจะได้ พักด้วยนะครับ แล้วก็เราจะปวดฉี่ด้วยนะครับเพราะเรากินเยอะมาก เมื่อกี้กิน น้ำเต้าหู้ไปนะครับน้ำเต้าหู้โทฟุซันนะครับ หนึ่งขวด แล้วก็ไอติมเอเต้นะครับเอเต้ แล้วก็มีผลไม้นะครับ แคนตาลูปนะครับที่เราจะกินระหว่างทางแล้วก็มีเป๊ปซี่นะครับเนี่ยอยู่ข้างหลัง เรียกว่ากินเละเทะนะครับเราต้องปวดฉี่แน่นอน แล้วก็เติม เกลือแร่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อน้ำเปล่าหนึ่งขวด ก็ตามสูตรนะครับครบถ้วนกระบวนความนะครับภายใน ไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับเราเข้าไปตอน เอ่อเก้าโมงยี่สิบเก้านะครับเก้าโมงยี่สิบเก้าเรา เข้าไปถึงห้องน้ำ ออกมาตอน ตอนนี้เก้าโมง สี่สิบสี่ก็ สิบ สิบห้านาทีนะครับสิบห้านาทีก็เดินแล้วนะครับ ออกเดินทางแล้วนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็สามสิบสี่นะครับ อุณหภูมิไม่เท่าไหร่ครับ ลมมันมานะครับ ตอนนี้ยังพัด ตอนนี้พัดส่งนะครับตอนนี้พัดส่ง เดี๋ยวเลี้ยวอีกทีก็รู้เรื่องนะครับ มีโค้งอีกทีก็รู้เรื่องนะครับ ก็อาจจะส่งนะครับเพราะว่าตอนขาไปมันโบกหัวเราแล้ว ก็อาจจะใจดี ขากลับก็จะส่ง ส่งหลังบึงๆนะครับ อีก stage นี้ก็ stage เบานะครับ ไม่มีเขาแล้ว ไม่มีอะไรเลยนะครับเดี๋ยว ย่องย่องกลับบ้านนะครับ โอเคครับตอนนี้ เอ วี นะครับ เอ วี อยู่ยี่สิบแปดนะครับ section ที่ผ่านมา บ้าเลือดไปหน่อยนะครับ ปั่นมันเอาไม่ใช่ไม่ใช่ปั่นมัน มันทำทางนะครับ จังหวะมันต้อง ตอนจะตัด ระหว่างถนนทำกับไม่ทำมันต้องมองหลังแล้วมันต้องแบบ กะจังหวะรถนะครับ ก็ เร่งมันไปหน่อยนะครับ เนี่ยครับก็คือตรงนี้เป็นถนนที่ทำแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตัดไปถนนที่ยังไม่ทำนะครับ เราก็ต้องมองหลังดีๆนะครับ เพราะถ้ามีรถมาหลังมันจะ เบียดเรา เราต้องพยายามหา ช่องไปให้ได้นะครับ โดยที่เราไม่โดนเหยียบ อ๋อมันก็จะเร่งขึ้นแบบ ฟึบฟับนะครับก็เกรงใจรถนะครับ มัน เดินได้คันเดียวไม่งั้นมันก็จะเบียดเราอย่างนี้นะครับ มันไม่มีทางไปนะครับ อันนี้เป็นรถกระบะนะครับชิวๆนะครับถ้าเป็นสิบล้อก็ร้องนะครับ ร้องโอยๆนะครับ ไปครับ ใกล้ถึงบ้านแล้วครับ ก็ถึงแล้วนะครับปตทวังตะพุงนะครับก็ออกมาจาก หนองหินสามสิบแปด สามสิบเก้านาทีนะครับประมาณสี่สิบนาที ก็ระยะแค่ สิบแปดโลเท่านั้นนะครับ ก็ เอ วี อยู่ที่แปดนะครับตอนนี้ ปั่นมาแล้วสามชั่วโมงครึ่งนะครับสามชั่วโมงสามสิบห้าระยะร้อย หนึ่งกิโลนะครับก็เวลารวมพักก็ สี่ชั่วโมงสิบนะครับพักไป ประมาณสี่สิบนาทีนะครับเราจอด นะครับจริงๆเราหวดไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะจอดเพราะว่าเรา เราจะจอดนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ร้อนด้วยนะครับ ก็เรา วันนี้เราเครื่องเดินเดินกลางนะครับเดินกลาง เราพักบ่อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะ ปวดขานะครับ ก็ พักตอนนี้ เอ วี รวมนะครับอยู่ที่ แปดจุดสอง นะครับอุณหภูมิสามสิบหก ก็ใช้ได้นะครับก็ ให้เลือดได้สูบฉีดหน่อยนะครับ ปั่นเบามาหลายวัน ก็วันนี้ก็ถือว่าก็เบาเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็เหมือนจะโซนสองนะครับแต่ว่าก็ <laughs> วูบไปหลายวูบเหมือนกันนะครับ ก็ตกไปโซนหนึ่งบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ โอเคครับเดี๋ยวจอด ไม่รู้จะกินอะไรแล้วครับหมดมุกแล้วครับ ก็ ออกเดินทางกันต่อนะครับปตทวังตะพุงนะครับพักนานหน่อยครับเพราะว่าแดดเริ่มร้อนแล้วนะครับก็ ใส่ผ้าคลุมแล้วนะครับ ใส่ปลอกขาเรียบร้อยนะครับพอไม่ไหวนะครับ ใส่ถุงมือ ด้วยนะครับถุงมือกันแดดนะครับไม่ใช่ถุงมืออะไรนะครับ เป็นถุงมือกันแดด ใส่เพื่อกันแดดนะครับ ก็เดี๋ยวลบเวลาพักนะครับก็ เราปั่นมาสามชั่วโมงสามสิบเจ็ดนะครับ ใช้เวลาทั้งหมด สี่ชั่วโมงสามสิบนะครับก็ รวมโอ้ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับ วันนี้เร็วนรกแตกนะครับ ปั่นก็เร็วพักก็น้อยนะครับ ก็รวมประมาณห้าสิบนาทีเมื่อกี้เราพักไปสิบ สิบกว่านาทีเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเวลาพักสะสมมัน สี่สิบนะครับตอนนี้ห้าสิบ ก็ ก็เร็วอยู่ดีนะครับสามสี่ สามสี่ใช่ครับ เรายังพักไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับ จะถึงบ้านแล้วนะครับ อีก ยี่สิบโลนะครับยี่สิบกว่าโล แต่ก็ถ้าปั่นอย่างนี้ทุกวันก็ตายห่านะครับ ปั่นแค่วันละร้อยโลแต่ว่าปั่นเร็วนี่ก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ อุณหภูมิตอนนี้สามสิบสี่นะครับ ก็ หลังพักก็จะเย็นลงนิดหน่อย แล้วก็ พอตากแดดนานๆนะครับอุณหภูมิก็จะขึ้นเป็นธรรมดา ก็สุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยว เปิดกล้องมาอัปเดตอีกทีนะครับตอน จะถึงบ้านนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ก็คาดว่า ตอนแรกคาดว่าจะถึงเที่ยงนะครับแต่ว่า มันเร็วไปนะครับ ตอนนี้เพิ่ง สิบโมงสี่สิบสาม ก็อาจจะถึง ก่อนเที่ยงเล็กน้อย ก่อนเที่ยงประมาณ สิบนาทีสิบห้านาทีนะครับ ก็ทำเวลาดี ก็ ขาเริ่มกลับมาแล้วนะครับ จาก ISAN สองพันยี่สิบสี่นะครับก็ พักไป นอนพักไปสองวันนะครับดูซีรีส์ไป แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปเอา drop bag ซักผ้านะครับ ก็ฟื้นนะฟื้น ก็ ยังคิดไม่ออกนะครับถ้าแผนเดิมเราปั่นเจ็ดวันนะครับ ได้นอนหนึ่งวันแล้วก็ไปเอา drop bag แล้วก็ส่งกลับแล้วก็อีกวันหนึ่งปั่นกลับเลยนี่ สภาพจะเป็นยังไง <laughs> นี่ขนาดพักสองวันนะครับ ก็สภาพก็ ย่ำแย่เหมือนกัน ว่า ไม่เป็นไรครับมันผ่านมาแล้วแล้วก็ เดินหน้าต่อไปนะครับรายการต่อไป ก็กำลังวางแผนอยู่นะครับว่าจะไปไหน ก็เหลือ แอล ไอ เอ็ม อีก สามรายการให้เก็บนะครับ ในอีกสามปีข้างหน้านะครับก่อนจะวนมา ISAN สองพันยี่สิบแปดอีกครั้ง ก็น่าตื่นเต้นนะครับว่าตอนนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ว่าเราจะปั่นได้เละเทะตุ้มเป๊ะเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าสภาพจะดีขึ้นนะครับ ก็ อีกสามปีก็ อีกสี่ปีก็สี่สิบเอ็ดพอดีนะครับสี่สิบ สี่สิบ อายุสี่สิบนะครับ วัยอ้อๆนะครับ ก็รอดูนะครับว่าจะเฟี้ยวฟ้าวกว่าเดิมหรือว่าเละเทะกว่าเดิมนะครับ ถ้ายังปั่นอยู่นะครับก็ต้องปั่นอยู่แล้วครับเพราะว่าไม่มีอย่างอื่นทำแล้วนะครับ อ๋อ ปั่นจักรยานเป็นอาชีพหลักแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าอย่างอื่นไม่เป็น ก็ปั่นจักรยานอย่างเดียวครับ ขี้เกียจแล้วนะครับขี้เกียจทำอย่างอื่นแล้วนะครับ ก็หาตังค์มาทั้งชีวิตนะครับเพื่อปั่นจักรยานนะครับ เราก็ ทำตามความฝันนะครับ ฝันที่เป็นจริงนะครับ ก็ปั่นเข้าไป อยากปั่นก็ปั่นเข้าไป ปั่นให้เงินมันหมดนะครับแล้วก็ค่อยไปหางานทำ เป็นสูตรนะครับเป็นสูตรเราทำงานนะครับทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยเพื่อที่จะหาเงินมาซื้อจักรยานปั่น แล้วก็ปั่นเข้าไปครับ พอเงินหมดแล้วก็ ค่อยไปหางานทำใหม่นะครับ แล้วก็มากลับมาปั่นอีกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวอัปเดตตอนถึงเมืองเลยนะครับอีกยี่สิบโลก็หาวสองทีก็ถึงแล้วครับ <laughs> โอเคครับเจอกันครับ ก็ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็ศูนย์ราชการนะครับ ศาลากลางนะฝั่งขวาก็ลงมาเลยนะครับเลยไปนี้ก็คือ โรงเรียนเมืองเลยนะครับ นี่นะครับโรงเรียนเมืองเลย ก็สรุปทริปนะครับก็ วันนี้ก็ถึงตอน สิบเอ็ดโมงสามสิบสี่ ถึงหน้าโรงเรียนเมืองเลยนะครับระยะตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับอุณหภูมิก็สี่สิบ ก็ปั่นมา สี่ชั่วโมงยี่สิบหกนะประมาณสี่ชั่วโมงครึ่ง ก็รวมเวลาพักก็ห้าชั่วโมงยี่สิบเอ็ดนะครับประมาณพักประมาณถึงหนึ่งชั่วโมง section สุดท้ายนะครับก็ห้าสิบนาทีพอดี ยี่สิบสี่กิโลนะครับก็ เอ วี ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเก้า นะครับประมาณสามสิบนะครับเมื่อกี้เพิ่งตกลงเมื่อกี้เอง ก็ชะลอแล้วนะครับชะลอเข้าบ้านแล้วนะครับ ก็ สรุปทั้งทริปนะครับเราไปสามวัน พักหนึ่งวันนะครับทดไว้เป็นสี่วันนะครับแล้วก็ เราปั่นกันที่ แผนก็คือเจ็ดวันพักหนึ่งวันนะครับแปดวัน แผนปั่นอีสานเราแปดวันนะครับก็ปั่นจริง ก็ปั่นจริงหกวันก็เลยได้พักเพิ่มมาอีกวันนะครับเป็นพักสองวัน ก็รวมเป็น สี่กับแปดนะครับเป็นสิบสองวันแล้วก็กลับอีก สามวันนะครับเป็นสิบห้าวันนะครับครึ่งเดือนพอดี ครึ่งเดือนเราปั่นกันที่ปั่นกันอยู่ อ่า เราพักไป สามวันใช่ไหมพักไปสามวัน พักขาไปหนึ่งแล้วก็ขากลับ หลังอีสานอีกสองพักสามวันก็ปั่นอยู่ที่สิบสองวันนะครับ ก็ระยะทางรวมนะครับก็ ขาไปเนี่ย ไปสี่ประมาณสามร้อยเก้าสิบกว่าๆนะครับก็ตีสี่ร้อย ไปสี่ร้อยกลับสี่ร้อยนะครับ อีสานสองพันยี่สิบสี่นะครับก็ รวมประมาณนะครับประมาณ สองพันแปดร้อยยี่สิบสี่กิโลนะครับทริปสิบห้าวันของเรานะครับก็ ส่วนค่าใช้จ่ายก็ อย่าไปคิดนะครับอย่าไปนับมัน ก็ <laughs> ถ้ามีเงินในบัญชีก็ใช้ไปก่อน ก็ถ้าหมดแล้วก็ค่อยหาค่อยว่ากันนะครับ ก็ ไม่มีก็ใช้ใช้ไปก่อนครับ ไม่ใช่หาแล้วก็ไม่ใช้สักทีนะครับ ใช้ตอนนอนปังงาบปังงาบอยู่บนเตียงนะครับก็ ตอนปังงาบปังงาบก็ค่อยคิดนะครับว่าจะ หาตังค์ที่ไหนมาจ่าย เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไปก่อน มีตังค์ก็ใช้ไปก่อนนะครับอย่าไปคิดเยอะนะครับว่า ค่าโรงแรม กี่วันละสิบ สิบห้าวันก็สิบสี่คืนนะครับ คูณเข้าไปก็ช็อกตายนะครับ ค่าเซเว่นโอนเข้าไปเท่าไหร่นะครับ ร้านค้าอีกเท่าไหร่ครับอย่าไปคิดนะครับ ซื้อบงซื้อเบียร์ไปกินไปกี่วัน อย่าไปคิดเยอะนะครับ คิดเยอะก็ นอนอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนสักทีนะครับ อันไหนจ่ายไปแล้วก็แล้วกันไปนะครับ ไม่ต้องไปบวกลบคูณหารมัน ก็ทริปหน้าก็ ไม่ต้องไปลดหรอกครับคอร์ส ก็ใช้ไปนะครับ ก็ถ้าเราตังไม่ถึงเราก็นอนอยู่บ้านแค่นั้นเอง <laughs> มีตังใช้ก็ออกไปใช้นะครับ ก็เอาเป็นว่าจบทริปนะครับ ส่วนทริปต่อไปนะครับที่เล็งไว้อันใกล้สุดนะก็ น่าจะเป็นหกร้อยใต้นะครับหกร้อยใต้ ก็เป็นคอมโบนะครับจะปั่น ถ้าผู้จัดไม่เลื่อนวันนะก็จะเป็น สองร้อยขอนแก่นนะครับแล้วก็ต่อ ปั่นไปต่อที่ใต้นะครับเป็นหกร้อยนะครับ หกร้อยมรสุมนะครับ แล้วก็ปั่นกลับนะครับก็ อาจจะเป็นทริปแรกที่ ปั่นไปกับปั่นกลับเป็นคนละทางนะครับ อยากลองดูบ้าง ว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็คือ เน้นไปกลับทางเดิมนะครับ เพราะจะได้ซึมซับบรรยากาศ ครบทั้งสองฝั่งนะ แต่ก็ไม่รู้ทำไปทำไมเหมือนกัน ก็อาจจะลองแบบ เป็นลูปนะครับไปเป็นวงกลม ไปทางกลับทางอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองดูอีกที ว่า จะมีเงินไปหรือเปล่านะก็ ถูไถไว้ก่อนนะครับว่า จะหาตังค์มาจากไหนนะ โอเคครับถึงหน้าบ้านแล้ว เจอกันทริปหน้าสวัสดีครับ